ตะวันยามบ่ายคล้อยต่ำทาบทางเงาสีส้มอ่อนโยนลงบนลานดินหน้าบ้านไม้สัก หลังเก่าของครูอารยาหญิงวัยห้าสิบแปดปีร่างท้วมนิด ผมสีดอกเลาที่มักมุ่นมวยไว้อย่างเรียบร้อย สวมแว่นสายตาเลนบางดวงตาหลังเลนนั้นยังคงฉายแววอ่อนโยนเชกเช่นครูภาษาไทยที่เคยอบรมนักเรียนมาค่อนชีวิต หากแต่บัดนี้แววตาคู่นั้นกลับจืดด้วยความเหงา จับใจที่ยากจะซ่อนเร้นเสียงนกร้องจิก จับจากกิ่งมะม่วงหน้าบ้าน มิอาจกลบความเงียบภายในใจครูอารยายา ได้สามีผู้เป็นดังร่มโพธิ์ร่มไทรจากไปเสียเมื่อห้าปีก่อนด้วยโรคร้ายลูกทั้งสองคนก็เติบโตแยกย้ายไปมีครอบครัวและหน้าที่การงานในเมืองกรุง เหลือเพียงครูอารยาที่ใช้ชีวิตอยู่กับเงินบำนาญและเงิน เก็บจากการทำงานมาทั้งชีวิตในบ้านหลังเดิมที่เต็มไปด้วยความทรงจำ นันชานเมืองเชียงใหม่แห่งนี้กิจวัตรประจำวันของเธอวนเวียนอยู่กับการทำสวนย่อมเล็กๆอ่านหนังสือเล่มเก่าซ้ำไปซ้ำมา หรือดูรายการโทรทัศน์ที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนช่องไหนก็ดูเหมือนจะใช่แต่เรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเธออีกต่อไป ป้าอาน่าจะลองเล่น Facebook ดูนะคะ จะไอได้คุยกับเพื่อนเก่าหรือหาอะไรใหม่ๆทำแก้เหงา มินหลานสาวคนเดียววัยยี่สิบต้นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่แวะมาเยี่ยมในช่วงสุดสัปดาห์เอ่ยขึ้นขณะช่วยครูอารยาเก็บถ้วยชามหลังมื้อเย็นครูอารยาถอนใจเบา ป้าแก่แล้วมินเอ้ย เรื่องเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ป้าตามไม่ทันหรอก โถป้าอา ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ใครเฟินเขาก็เล่นกัน มินสอนให้แป๊บเดียวก็เป็นแล้ว มินขยันขยอพร้อมหยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของตัวเองขึ้นมาสาธิตด้วยความเกรงใจหลาน และอาจจะด้วยความรู้สึกเล็กในใจที่โหยหาการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกครูอารยาจึงยอมให้มินช่วยสมัครบัญชี Facebook และ ไลน์ ให้ที่สุด เธอเริ่มจากการค้นหาชื่อเพื่อนครูเก่าๆส่งคำขอเป็นเพื่อนโพสต์รูปดอกกล้วยไม้ที่เพิ่งออกดอกในสวน ความรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งหัดเขียนกอไก่ค่ะ ไข่อีกครั้งโลกใบใหม่ที่ดูสับสนวุ่นวายในตอนแรกค่อยเผยแง่มุมที่น่าสนใจขึ้นทีละน้อย ครูอารยาเริ่มรู้สึกว่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ หลายสัปดาห์ผ่านไป ครูอารยาเริ่มคุ้นเคยกับการใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการดูรูปหลานหลานของเพื่อนครูที่โพสต์ไว้ มีการแจ้งเตือนคำขอเป็นเพื่อนใหม่ปรากฏขึ้นชื่อโปรไฟล์ จากเรเจตารูปโปรไฟล์เป็นชายวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานแต่งกายสุภาพ ในหน้ายิ้มแย้มดูใจดีครูอารยา ลองกดเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขา มีรูปภาพที่เขาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ รูปที่ถ่ายกับรถยนต์หรู และรูปที่กำลังนั่งทำงานในห้องทำงานที่ดูโอ้ พร้อมคำบรรยายสั้นต้นว่า นักธุรกิจอิสระ รักการเดินทางและแสวงหาความสุขที่เรียบง่าย ครูอารยารู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เธอไม่คุ้นชื่อหรือใบหน้าของเขาเลย แต่ด้วยความที่เริ่มเปิดใจกับกับโลกออนไลน์มากขึ้น ประกอบกับโปรไฟล์ที่ดูน่าเชื่อถือ เธอจึงกดรับขอเป็นเพื่อนนั้นไป ไม่นานนัก ข้อความทักทายก็ปรากฏขึ้นในกล่องข้อความ สวัสดีครับคุณอารยา ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนกับครูนะครับ ผมจักรครับ ค่อีกครั้ง โลกใบใหม่ที่ดูสับสนวุ่นวายในตอนแรก ค่อยเผยแง่มุมที่น่าสนใจขึ้นทีละน้อย ครูอารยาเริ่มรู้สึกว่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ หลายสัปดาห์ผ่านไปครูอารยาเริ่มคุ้นเคยกับการใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้น เช้าวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการดูรูปหลานของเพื่อนครูที่โพสต์ไว้ มีการแจ้งเตือนคำขอเป็นเพื่อนใหม่ปรากฏขึ้นชื่อโปรไฟล์จากเรเจเดตาหัวใจของครูอารยาเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ เรียกอารยาเฉยๆก็ได้ค่ะ บทสนทนาเริ่มต้นอย่างเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ จักรลือ คุณเจ ตามที่เขาขอให้เรียกเพื่อความสนิทสนมเป็นคนช่างพูด ช่างคุย เขา มักจะเริ่มต้นโดยการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทั่วไป ชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องข่าวสารบ้านเมือง หรือแม้แต่เรื่องต้นไม้ดอกไม้ที่ครูอารยาโพสต์คุณเจ แสดงความสนใจในทุกเรื่องที่ครูอารยาเล่าอย่างตั้งใจทำให้ครูอารยารู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนใหม่ ที่เข้าใจและรับฟังเธออย่างแท้จริง คุณเจเล่าว่าเขาเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนอยู่ที่ภูเก็ต แต่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยเฮเพื่อดูแลกิจการ เขาเล่าถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ก็ยอมรับว่าชีวิตส่วนตัวค่อนข้างเงียบเหงา หลังจากภรรยาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อ หลายปีก่อนลูกๆก็ไปเรียนต่อต่างประเทศกันหมด เรื่องราวชีวิตของคุณเจหลายท่าอย่าง ช่างคล้ายคลึงกับชีวิตของครูอารยาอย่างน่าประหลาด โดยเฉพาะความรู้สึกโดดเดี่ยวที่ต่างคนต่างก็เผชิญอยู่ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณอารยาดีเลยครับ คุณเจมักจะพิมพ์หรือส่งข้อความเสียงมาด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม อบอุ่น บางทีการมีใครสักคนคอยรับฟังและเข้าใจ มันก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วนะครับ ครูอารยาเริ่มตั้งตารอคอยข้อความจากคุณเจในทุกวัน บทสนทนาของพวกเขายาวนานขึ้นเรื่อยๆ จาก Facebook ก็เปลี่ยนมาเป็น ไลน์ เพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้น คุณเจมักจะส่งรูปภาพสถานที่สวยๆ ที่เขาเดินทางไปติดต่องาน มาให้ดู ส่งเพลงเพราะเพลิงมาให้ฟัง หรือแม้แต่เล่าเรื่องตลกขบขัน เพื่อให้ครูอารยายิ้มได้ เขาสร้างบรรยากาศของความห่วงใยและความปรารถนาดีอยู่เสมอ จนครูอารยาเริ่มรู้สึกว่าคุณเจไม่ใช่แค่เพื่อนคุยธรรมดา แต่เป็นเหมือนคนพิเศษที่เข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าในชีวิตของเธอ คุณอารยาเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีและเข้มแข็งมากนะครับ คุณเจบอกในเย็นวันหนึ่งผ่านข้อความเสียง ผมรู้สึกโชคดีจริงๆ ที่ได้มารู้จักคุณ คำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจของครูอารยาพองโต ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วสามพางกาย เธอเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องส่วนตัวให้คุณเจฟังมากขึ้น ทั้งเรื่องความหลังกับสามีผู้ล่วงลับ เรื่องลูกๆ หรือแม้แต่ความกังวลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพคุณเจ รับฟังทุกอย่างด้วยความใส่ใจ และมักจะมีคำแนะนำดีหรือคำปลอบโยนที่ทำให้ครูอารยารู้สึกดีขึ้นเสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ แม้จะยังไม่เคยพบหน้ากันจริงๆเลยสักครั้ง แต่ครูอารยาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเจอย่างลึกซึ้ง เธอเริ่มมองข้ามความไม่สมเหตุสมผลบางอย่าง เช่น การที่คุณเจไม่เคยสะดวกที่จะวิดีโอคอลอ้างว่าสัญญาณไม่ดีบ้างหรือกำลังประชุมอยู่บ้าง หรือการที่เรื่องราวชีวิตของเขาบางครั้งครั้งก็ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เกินไปบ้าง แต่ความรู้สึกดีที่ได้รับและความหวังลึกๆในใจที่จะมีใครสักคนเคียงข้างในบั้นปลายชีวิต มันบดบังความสงสัยเหล่านั้นจนหมดสิ้น วันหนึ่งหลังจากคุยกันมาได้ราวสองเดือน คุณเจก็เริ่มเกริ่นถึงเรื่อง โอกาสทางธุรกิจ ที่น่าสนใจ เขาเล่าว่ากำลังมีโครงการลงทุนซื้อขายที่ดินแปลงสวยที่พังงา ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะได้กำไรสูงในระยะเวลาสั้นแต่ติดขัดเรื่องเงินทุนหมุนเวียนเล็กน้อย ผมไม่ได้จะมารบกวนอะไรคุณอารยานะครับ เพียงแต่เล่าให้ฟังเฉยๆเพราะเห็นว่าเราสนิทกัน คุณเจพิมพ์มาอย่างนั้น แต่ครูอารยารู้สึกได้ถึงนัยยะบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ ก็น่าสนใจนะคะ ครูอารยาตอบกลับไปด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน ระหว่างความอยากรู้อยากเห็นกับความระมัดระวังตัว ใช่ครับดีมากเลยครับ คุณเจตอบกลับมาทันที แต่ผมคงต้องหาแหล่งเงินทุนเพิ่มอีกสักหน่อย ถ้าคุณอารยาสนใจจะลองร่วมทุนดูสักเล็กน้อยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นค่าขนม ผลตอบแทนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สองถึงสาม เดือนนี้เลยครับ ครูอารยานิ่งคิด เงินเก็บจากการเกษียณของเธอก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง หากนำมาลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดี ก็น่าจะช่วยให้ชีวิตในอนาคตสุขสบายขึ้น ประกอบกับความไว้วางใจในตัวคุณเจที่สั่งสมมาตลอดหลายเดือน ทำให้เธอเริ่มคล้อยตาม แล้วต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่หรือคะ เธอถามกลับไป สักประมาณแสนสองแสนก็น่าจะพอครับคุณอารยา หรือถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ ผมเกรงใจจริงๆ คุณเจยังคงรักษามารยาท แต่ก็ไม่ลืมที่จะทิ้งท้ายด้วยความหวัง ครูอารยาใช้เวลาตัดสินใจไม่นาน ถ้าอย่างนั้นป้าลองดูสักหนึ่งแสนบาทก่อนแล้วกันนะคะ เธอตัดสินใจความตื่นเต้นเล็กเล่นแล่นริ้วในใจความหวังถึงผลตอบแทนงาม และอาจจะรวมถึงความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือ คนที่เธอรู้สึกดีด้วย มันมีอิทธิพลมากกว่าความรอบคอบที่เคยเป็นคุณสมบัติประจำตัวของเธอ ขอบคุณมากจริงๆครับ คุณอารยา คุณช่างเป็นผู้มีพระคุณของผมจริงๆ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณอารยาผิดหวังแน่นอนครับ ข้อความตอบกลับจากคุณเจเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง พร้อมกับเลขที่บัญชีธนาคารที่ส่งตามมาอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น ครูอารยาเดินทางไปธนาคารเพื่อโอนเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท เข้าบัญชีที่คุณเจให้มาหัวใจของเธอ เต้นระรัวด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความตื่นเต้น ความหวัง และความกังวลเล็กๆที่ยังคงซ่อนอยู่ลึกๆแต่เมื่อนึกถึงกับหน้าที่ยิ้มแย้มและน้ำเสียงที่อบอุ่นของคุณเจ ความกังวลเหล่านั้นก็ดูเหมือนจะเลือนหายไปหนึ่งเดือนครึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ครูอารยายังคงติดต่อกับคุณเจทุกวัน บทสนทนาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความห่วงใยและคำหวาน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง มีข้อความจากคุณเจส่งมาพร้อมสลิปการโอนเงิน คุณอารยาครับผมโอนเงินคืนเพอ้อมกำไรตามสัญญาแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือจริงๆครับ ถ้าไม่มีคุณอารยาผมคงแย่แน่ ครูอารยารีบเปิดแอปพลิเคชันธนาคารดู ยอดเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทปรากฏขึ้นในบัญชีของเธอจริงๆ หัวใจของเธอพองโตด้วยความยินดี ความไว้วางใจตัวคุณเจพุ่งสูงขึ้น จนแทบจะไม่มีข้อสงสัยใดๆหลงเหลืออยู่อีกต่อไป ดีใจด้วยนะคะคุณเจที่ทุกอย่างราบรื่น ทับทิมตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เพราะคุณอารยาเลยนะครับ คุณเจตอบ เออ คุณอารยาครับ พอดีผมมีอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เป็นการลงทุนในรีสอร์ทขนาดเล็กที่กระบี่ เพื่อนผมเขาต้องการเงินทุนเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง ผลตอบแทนดีกว่า โครงการที่แล้วอีกนะครับ ถ้าคุณอารยาสนใจ ครั้งนี้ครูอารยาไม่ต้องใช้เวลาคิดนานเลย ประสบการณ์ความสำเร็จครั้งแรกทำให้เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไปกับโอกาส ครั้งใหม่ที่คุณเจหยิบยื่นให้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่กำลังจะนำพาครูวัยเกษียณผู้โดดเดี่ยวไปสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เงินเก็บทั้งชีวิตที่ครูอารยาสั่งสมมาจากการทำงานรับราชการครู ถูกทยอยโอนเข้าบัญชีของคุณ ครั้งแล้วครั้งเล่าโครงการลงทุนใหม่ ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดหลังฝน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีชีวภาพตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าตลาด การรวมทุนนำเข้าสินค้าเกษตรแปรรูปจากต่างประเทศ หรือแม้แต่การระดมทุนเพื่อช่วยเหลือธุรกิจส่งออกของเพื่อนสนิท ที่กำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนัก ทุกโครงการล้วนมีเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ มีเอกสารปลอม ประกอบและมีคำมั่นสัญญาถึงผลตอบแทนที่สูงลิ่วในระยะเวลาอันสั้น คุณเจยังคงติดต่อกับครูอารยาทุกวัน เขาใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการโน้มน้าวใจ ทั้งคำพูดหวานหู การแสดงความเห็นอกเห็นใจ การสร้างความหวังถึงอนาคตที่มั่งคั่ง และมีความสุขร่วมกัน บางครั้งเมื่อครูอารยาเริ่มแสดงความกังวลหรือลังเล คุณเจก็จะใช้ไม้อ่อน ครั้งนี้ครูอารยาไม่ต้องใช้เวลาคิดนานเลย ประสบการณ์ ความสำเร็จครั้งแรกทำให้เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไปกับโอกาส ครั้งใหม่ที่คุณเจหยิบยื่นให้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่กำลังจะนำพาครูวัยเกษียณผู้โดดเดี่ยว ไปสู่เส้นทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เงินเก็บทั้งชีวิตที่ครูอารยาสั่งสมมาจากการทำงานรับราชการครู ถูกทยอยโอนเข้าบัญชีของ เจ เอ็น เจ ครั้งแล้วครั้งเล่าโครงการลงทุนใหม่ ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดหลังฝน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีชีวภาพตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าตลาด การรวมทุนนำเข้าสินค้าเกษตรแปรรูปจากต่างประเทศ หรือแม้แต่พูดจาออดอ้อนหรือแสดงความน้อยเนื้อต่ำใจว่าครูอารยาไม่เชื่อใจ เขาทำให้ครูอารยารู้สึกผิดและต้องยอมทำตามในที่สุด มินหลานสาวเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในตัวป้าของเธอ ครูอารยาดูหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือมากขึ้น มีท่าทางเหม่อลอยและวิตกกังวล สลับกับรอยยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อมินพยายามสอบถามถึงเรื่องการเงิน ครูอารยาก็มักจะบ่ายเบี่ยงหรือตอบไม่ตรงคำถาม ป้าอาไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ ช่วงนี้เห็นดูไม่ค่อยสดชื่นเลย มินถามด้วยความเป็นห่วงในเย็นมึงขณะกลับมาเยี่ยม ไม่มีอะไรหรอกมิน ป้าก็สบายดี ครูอารยาตอบเสียงอ่อยพยายามหลบสายตาหลานสาว แล้วเรื่องเงินเก็บของป้าอาล่ะคะ ยังอยู่ครบดีไหม มินได้ยินข่าวคนแก่โดนหลอกโอนเงินบ่อยเคยเลยเป็นห่วง มินยังคงพยายามซักไซ้โอ้ย จะมีอะไรกันเล่า เงินของป้า ป้าก็ดูแลเองได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ครูอารยาเริ่มมีน้ำเสียงหงุดหงิด มินน่ะคิดมากไปเอง คุณเจได้สอนครูอารยาไว้ว่า เรื่องการลงทุนของเราเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ คุณอารยา อย่าไปเล่าให้ใครฟังเลย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ เขาอาจจะไม่เข้าใจแล้ว จะพาลนทำให้เราเสียโอกาสดีๆไปเปล่า คำพูดเหล่านั้นฟังอยู่ในใจของครูอารยาทำให้เธอเลือกที่จะปกปิดเรื่องทั้งหมดจากมินและคนอื่นๆยอดเงินในบัญชีของครูอารยาลดน้อยลงไปทุกที จากหลักล้านเหลือหลักแสน จากหลักแสนเหลือหลักหมื่น จนในที่สุด เงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็กำลังจะหมดไป แต่คุณเจก็ยังคงมีโครงการพิเศษ และปัญหาเร่งด่วนที่ต้องการเงินจากเธออยู่เสมอ คุณอารยาครับ ผมต้องการเงินอีกก้อนหนึ่งจริงๆครับ ประมาณห้าแสนบาท เป็นค่าธรรมเนียมสุดท้ายในการปิดดีลใหญ่ ถ้าได้ก้อนนี้มาทุกอย่างที่เราลงทุนไปทั้งหมดจะกลับคืนมาพร้อมกำไรมหาศาลเลยนะครับ เราจะสบายไปทั้งชาติเลยนะ คุณเจส่งข้อความเสียงมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังและความเร่งรีบ ช่วยผมอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆ จะมีอะไรกันเล่า เงินของป้า ป้าก็ดูแลเองได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ครูอารยาเริ่มมีน้ำเสียงหงุดหงิด มินน่ะคิดมากไปเอง คุณเจได้สอนครูอารยาไว้ว่า เรื่องการลงทุนของเราเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ คุณอารยาอย่าไปเล่าให้ใครฟังเลย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ เขาอาจจะไม่เข้าใจแล้ว จะพาหลงทำให้เราเสียโอกาสดีๆ ไปเปล่า ครูอารยามองดูตัวเลขในบัญชีธนาคารของตัวเองที่เหลืออยู่ไม่ถึงห้าหมื่นบาท หัวใจของเธอบีบรัดด้วยความสิ้นหวัง เธอจะหาเงินจากที่ไหนมาให้เขาได้อีก ในเมื่อเงินเก็บทั้งหมดของเธอได้มอบให้เขาไปจนเกือบหมดแล้ว ความคิดที่จะขายบ้านหลังนี้ หรือแม้แต่กู้หนี้ยืมสินจากคนรู้จักเริ่มผุดขึ้นมาในหัว ขณะที่ครูอารยากำลังจมอยู่ในความสับสนและสิ้นหวัง เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์จากมินก็ดังขึ้น ป้าอาคะ มินมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ป้าอาอยู่บ้านไหมคะ เดี๋ยวบ่ายนี้มินจะเข้าไปหา น้ำเสียงของมินฟังดูจริงจัง และร้อนรนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บ่ายวันนั้น มินมาถึงบ้านครูอารยา พร้อมกับแล็ปท็อปเครื่องหนึ่ง สีหน้าของเธอดูเคร่งเครียด ป้าอาคะ มินขอพูดตรงเถอะนะคะ มินสงสัยเรื่องผู้ชายที่ป้าอาคุยด้วยในไลน์ที่ชื่อคุณเจอะไรนั่นนะคะ มินเปิดฉากโดยไม่อ้อมค้อม ครูอารยาหน้าซีดเผือด มินไปรู้อะไรมา มินลองเอารูปโปรไฟล์ของเขาไปค้นหาใน Google ดูค่ะ ป้าอา มินพูดพลางเปิดหน้าจอแล็ปท็อปให้ดู ป้าอาดูนี่สิคะ รูปนี้เป็นรูปของนายแบบชาวฮ่องกงคนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่คุณเจอะไรของป้าอาเลย บนหน้าจอปรากฏภาพชายคนเดียวกับในโปรไฟล์ของคุณเจ แต่มีชื่อและรายละเอียดที่ระบุว่าเป็นนายแบบโฆษณาชาวต่างชาติ ครูอารยามองภาพนั้น สลับกับข้อความในไลน์ที่คุณเจเพิ่งส่งมาเมื่อเช้า หัวใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม แล้วมินก็ลองเอาเบอร์โทรศัพท์ที่คุณเจเคยให้ให้ป้าไว้ เพื่อติดต่อฉุกเฉินไปค้นหาดู ก็เจอว่ามีคนโพสต์เตือนในเว็บบอร์ดว่าเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงคนอื่นมาแล้วหลายรายค่ะ มินมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ป้าอาอยู่บ้านไหมคะ เดี๋ยวบ่ายนี้มินจะเข้าไปหา น้ำเสียงของมินฟังดูจริงจังและร้อนรนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บ่ายวันนั้น มินมาถึงบ้านครูอารยา พร้อมกับแล็ปท็อปเครื่องหนึ่ง สีหน้าของเธอดูเคร่งเครียด ป้าคะ มินขอพูดตรงๆนะคะ มินสงสัยเรื่องผู้ชายที่ป้าอาคุยด้วยในไลน์ที่ชื่อคุณเจอะไรนั่นนะคะ มินเปิดฉากโดยไม่อ้อมค้อม ครูอารยาหน้าซีดเผือด มินไปรู้อะไรมา มินลองเอารูปโปรไฟล์ของเขาไปค้นหาใน Google ดูคะ ป้าอา มินพูดพลางเปิดหน้าจอแล็ปท็อปให้ดู ป้าอาดูนี่สิคะ รูปนี้เป็นรูปของนายแบบชาวฮ่องกงคนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่คุณเจอะไรของป้าอาเลย บนหน้าจอ มินแสดงหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง ครูอารยาตัวสั่นเทาสมองของเธอขาวโพลนไปหมด ความจริงอันโหดร้ายกำลังกระแทกเข้ามาอย่างจัง จนเธอแทบจะยืนไม่อยู่ เสียงหวานหูคำพูดที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและอนาคตที่สวยงามที่คุณเจวาดฝันไว้ให้ มันกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ไม่จริง